ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาขอนำเสนอ ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของไข้หวัดโควิด -19 นะฮะซึ่งหลายท่านอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ท่านเคยทราบไหมครับว่าการที่เราได้ค้นหา โรคไวรัส โควิดเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นสิ่งที่ตรวจง่ายๆนะครับเราจะต้องมีการ สวอบนะฮะเอาจมูกในโพรงจมูกเนี่ยเพื่อจะเอา น้ำมูกเนี่ยนะครับไปเพาะเชื้อนะครับซึ่งก็จะต้องหาว่ามันเป็นเชื้อไวรัสหรือเปล่านะครับ ซึ่งจะทำเฉพาะในคนที่ป่วยแล้วก็เดินทางไปยังประเทศที่ มีประวัติของการระบาดของโรคไวรัสตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ตรวจทุกคนนะครับว่าคนไหนที่เป็น หรือจะไม่เป็นนะครับก็จะตรวจเฉพาะรายที่สงสัยเท่านั้น สำหรับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็คือว่ามีคนจำนวนมากที่เป็นนะฮะแต่ตรวจหาเชื้อไม่เจอแล้วก็มีคนที่ จำนวนมากที่เป็น แล้วก็ไม่มีอาการนะครับถึง80%เพราะฉะนั้นคนที่มีอาการเนี่ยนะครับ20%เนี่ยแล้วมีอยู่แค่ประมาณ 2% เท่านั้นที่จะเสียชีวิตนะครับแต่ว่าภายหลังจากที่เรามีความรู้ทางด้านนี้มากขึ้นเนี่ย นะฮะมีตัวยาที่ใช้ในการรักษามากขึ้นเนี่ยนะครับ เริ่มการรักษาตั้งแต่ระยะเริ่มแรกเนี่ยนะครับก่อนที่จะมีภาวะหัวใจหายใจล้มเหลวเนี่ย ก็ทำให้อัตราตายเนี่ยลดลงเหลืออยู่ไม่ถึง 1% นะครับ เพราะฉะนั้น ในการที่เราจะ ป้องกันนะฮะไม่ให้ตัวเองป่วยเนี่ยนะครับก็คือเราต้องหลีกเลี่ยง การเดินทางไปยังประเทศนะฮะที่มีการระบาดนี้อยู่นะฮะนั่นหมายความว่าเราต้องหยุดการเดินทาง ไปประเทศต่างๆทั้งหมดเลยนะครับทั่วโลกเพราะว่าขณะนี้ก็มีการระบาดของ ไข้หวัดใหญ่ไปทั่วโลกแล้วนะครับ สำหรับ ในประเทศเรานะครับคนที่เจ็บป่วยแล้วก็อาจจะ อยู่ใกล้ชิดกับพวกเราเนี่ยนะครับวนเดินไปเดินมาโดยที่เราไม่รู้ก็มีนะครับ แต่ว่านี่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องป่วยหรือ จะต้องติดเชื้อนะครับเพราะว่าเราสามารถจะป้องกันตัวเองได้เช่น การใส่แมสนะครับเนี่ยการที่เราผูกแมสเนี่ยก็คือเป็นการป้องกันนะครับไม่ให้แบบว่าเราหายใจเอา ละอองฝอยละอองของ น้ำลายที่กระเด็นออกมาเนี่ยเข้าไปนะครับสำหรับคนป่วยเองเนี่ยก็ควรจะต้องปิดนะฮะ ปิดเอาด้านขาวออกเนี่ยนะครับปิดเพื่อที่จะให้รู้ว่า ตัวเองป่วยแล้วก็ปิดไม่ให้เชื้อโรคของตัวเราเนี่ยกระจายออกไปนะครับ แล้วต้องเรียนว่า การติดเชื้อเนี่ยจะมีอยู่แค่2อย่างเท่านั้นเองนะฮะคือ1ก็คือการ ที่เอาหายใจเอาฝอยละอองของน้ำลายเข้าไปนะฮะซึ่งฝอยเหล่านี้จะกระจายไม่เกิน เมตร50 เซนนะฮะแต่ว่าถ้ากรณีที่เขาจามเนี่ย อาจจะไปไกลได้ถึง5 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จามเนี่ยจะต้องปิดแมสหรือถ้าไม่มีแมสนะครับสิ่งที่ควรทำก็คือต้องพยายามจาม โดยใช้ต้นแขนเนี่ยนะฮะปิดนะฮะเพื่อที่จะไม่ให้เอามือไปโดนนะครับบางคนเอามือไปป้องไว้แล้วมือตัวเองก็มีเชื้อโรคอยู่ไปจับนู่นจับนี่แล้วก็ทำให้ไปติดคนอื่นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเส้นทางหนึ่งก็คือว่า ป้องกันไม่ให้ดรอปเล็ตนะฮะเข้าไปสู่ทางเดินหายใจของเราทางปากทางอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันที่2เนี่ยคือมือเราเนี่ยฮะมือเราไปสัมผัสไปจับนู่นจับนี่แล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันมีเชื้อโรคอยู่หรือเปล่านะฮะที่มันคงอยู่ ในธรรมชาตินะฮะ เราก็เอาไปใส่ปากหรือว่าเอาไปขยี้ตาบ้างอะไรบ้างก็ทำให้เชื้อโรคนี้เข้าไปสู่ร่างกายได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราป้องกันโดยการไม่เอามือไปสัมผัสกับใบหน้าเราเนี่ยนะฮะตลอดเวลาเลยเนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปสัมผัสว่าตอนนี้มีสิวกี่เม็ดหรือว่าเราสวยแค่ไหนอะไรต่างๆนะครับ จะทำให้ติดเชื้อได้นะครับเพราะนั้นก็เป็นวิธีป้องกัน นอกจากนั้นแล้วเนี่ย เราคงสงสัยไหมครับว่าตอนนี้ โรคมันเข้าไปสู่ระยะที่เท่าไหร่แล้วนะครับ จริงๆในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ เป็นรายงานจากกระทรวงสาธารณสุขว่าเราอยู่ในเฟส2นะฮะของการระบาดก็คือว่าเราจะมีการติดเชื้อนะครับกระจัดกระจายไปในคนทั่วไปแล้วก็มีการค้นหาต้นตอได้ว่ามาจากที่ไหนนะครับ เมื่อใดก็ตามถ้าเกิดว่ามันมีการระบาดแบบทั่วที่ประเทศจีนนะฮะหรือว่าที่ประเทศอิตาลีอย่างเงี้ยนะครับคือมีการระบาดไปทุกครัวเรือนเลยโดยที่เราไม่รู้มาจากไหนนั่นนะครับมันก็คือเข้าสู่ระยะที่3การเข้าสู่ระยะที่3นั้นเนี่ย การที่เราจะแก้ปัญหาตอนนี้คงไม่เหมือนกับที่เป็นอยู่ นะฮะการแก้ปัญหาในระยะที่3เนี่ยก็คงจะต้องมีการปิดประเทศปิดบ้านปิดประตูบ้านไม่ให้ออกจากบ้าน รวมทั้งการที่จะต้องมีการระดมหมอหรือทรัพยากรทุกอย่างนะครับมาช่วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมก็คิดว่าถ้าถึงระยะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ย จะลำบากมากเนื่องจากว่า เตียงที่จะรองรับผู้ป่วยขนาดนี้นะครับเราเหลือน้อยมาก นะจากการสำรวจเนี่ยเรามีเตียงเหลืออยู่ประมาณไม่เกิน 1,000 เตียง และในจำนวนนี้นะครับจะต้องใช้กับโรคต่างๆไม่ต่ำกว่า500เตียงเพราะฉะนั้นถ้าระบาดกันเป็นพันๆคนไม่มีที่นอนแน่นอนนะครับอันที่2เนี่ยก็คือเรื่องของ เครื่องช่วยหายใจนะครับคนกรณีที่เป็นหนักเนี่ยมันจะมีภาวะของ ทางเดินหายใจล้มเหลวนะฮะซึ่งหมายความว่าจะเหนื่อยหอบมากนะครับไม่สามารถหายใจเองได้ก็จำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ วันนี้นะครับเครื่องช่วยหายใจที่มีอยู่เนี่ยมีคนที่ใช้อยู่ทั้งนั้นเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะมีเครื่องช่วยหายใจว่างอยู่เนี่ย ผมว่ามีประมาณไม่เกิน300เครื่อง แล้วก็ถ้าเกิดว่าถ้าท่านป่วยเป็น โควิดนะฮะแล้วจำเป็นจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะท่านต้องรอให้คนที่เขาใช้อยู่ตายไปก่อนนะครับท่านถึงจะได้ใช้นะฮะเครื่องช่วยหายใจเป็นคนต่อไปนะฮะ ซึ่งจริงๆเราก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับก็คือเราพยายามที่จะดึงให้มันอยู่ในเฟส2เนี่ยให้นานที่สุดนะครับ มันก็จะมีการติดเชื้อไปเรื่อยๆนะครับในคนที่เป็นคนป่วย ที่หนักแล้วก็คนที่ป่วยแล้วไม่มีอาการนะฮะซึ่งจริงๆแล้วคนที่ป่วยไม่มีอาการเนี่ย นะฮะจะมีมากกว่าคนที่ป่วยแล้วมีอาการมากนะครับ ถึงประมาณ80%นะครับซึ่ง คนที่เป็น20%นั้นเนี่ยก็ต้องช่วยกันป้องกันไม่ให้ตัวเองเนี่ยกระจายไปให้คนอื่นนะฮะส่วน80%นั้นเนี่ยเมื่อได้รับเชื้อไปแล้ว ก็ต้องดูแลตัวเองนะครับไม่ให้เป็นหนักนะฮะก็คือไม่ต้องไปพึ่งหมอมากเช่นการดูแลตัวเองที่บ้านนะครับเช่นการให้ตัวเองนั้นเนี่ยนะครับถ้าท่านรู้สึกว่าเป็นไข้ไอเจ็บคอเนี่ยท่านไม่ควรจะมาเรียนหนังสือท่านไม่ควรจะมาทำงานควรจะพักผ่อนอยู่ที่บ้านเนี่ยประมาณอย่างน้อย2สัปดาห์นะหรือ14วัน ในระหว่างนั้นเนี่ยท่านก็จะต้อง ทานอาหารให้เพียงพอนะครับ ให้ครบ5หมู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้นะฮะแล้วก็พวกโปรตีนคาร์โบไฮเดรตนะฮะ เกลือแร่ต่างๆรวมทั้งการที่ให้ดื่มน้ำมากๆนะครับ แล้วต้องพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยประมาณ 6-8 ชั่วโมงต่อวัน นะครับแล้วก็ควรจะต้องออกกำลังกายเบาๆนะฮะเช่นการออกไปเดินนะฮะให้เหงื่อออกให้ได้มีการเคลื่อนไหวของทุกส่วนต่างๆของร่างกายอย่างสม่ำเสมอเป็นเวลานาน สักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับทุกๆวันได้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็คือท่านจะต้องไม่ ไปตากแดดนะฮะไปกินเหล้าไปสูบบุหรี่นะฮะหรือยังไปตรากตรำกับการงานและที่สำคัญก็คือต้องไม่เครียดจนเกินไปนะครับความเครียดอาจจะทำให้ท่านเนี่ยป่วยหนักกว่าเดิมนะฮะ ซึ่งจริงๆก็การพักผ่อนก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ นอกจากนั้นแล้วสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือให้ท่านรับประทานพวก วิตามินเสริมนะฮะแล้วก็ยาบำรุงนะฮะอื่นๆเช่น การรับประทานวิตามิน B รวม นะฮะหรือว่ารับประทานวิตามิน C นะครับก็จะช่วยทำให้ร่างกายนั้นเนี่ยเกิดภูมิต้านทานที่ดีขึ้นมานะฮะนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ควรจะรับประทานพวกสมุนไพรบางชนิดเช่น พวกขิงข่าขมิ้น กระชายดำนะครับฟ้าทลายโจร มะขามป้อมเป็นต้นนะครับ ในบรรดาของ ผลไม้หรือว่าสมุนไพรเหล่านี้นะครับก็มีคุณค่าทางอาหารสูงมาก โดยเฉพาะยิ่งวิตามินซีสูงมากนะครับมะขามป้อมเนี่ยนะครับ มีวิตามินซีที่สูงเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับนะซึ่งเป็น ถ้าเราไปกินมะขามป้อมก็อาจจะกินยากนิดหนึ่งแต่แนะนำว่าให้ไปรับประทานพวก น้ำที่ชื่อว่าตรีผลานะฮะน้ำตรีผลาเนี่ยจะมีมะขามป้อมมีสมอไทยมีสมอเทศอยู่ซึ่งจะกินง่ายครับจะทำให้เราสามารถดื่มน้ำตรีผลาวันละ1แก้วช่วยสร้างภูมิต้านทานและไม่ป่วยด้วยโรคโควิดนะครับ